ค่ะเรื่องนี้
ค่ะวันนี้ก็ fitting ค่ะ Time หมุนเวลาตายค่ะ เป็นบทประพันธ์ของคุณภาคินัยเป็นนักเขียนที่เสียไปแล้วล่วงลับไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ชอบมากแล้วว่าอยากทำเรื่องนี้มาก ๆเลยค่ะมันก็ เอ่อเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่อยู่อยู่ชีวิตก็เปลี่ยนไปก็คือก็คือเอ่อ ถูกถูกเขาเรียกว่าอะไรคะ เจ้าแห่งเวลา ที่มาทำให้ชีวิตเรื่องเปลี่ยนไปขับรถอยู่ดีๆวันหนึ่งค่ะ ขับรถเข้าไปในอุโมงค์วันหนึ่งพอทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บเวลามันเปลี่ยนไป แล้วชีวิตทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลย แล้วก็เลยมีสิ่งเรียกว่าเจ้าแห่งเวลาบอกว่า เอ่อสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ถ้าเกิดว่า สามารถจะย้อนกลับเวลาได้ โดยที่แต่ละครั้งต้องมีการฆ่ากันต้องฆ่าคนตายหนึ่งคน ถึงจะย้อนเวลาได้ ก็เลยเป็นชีวิตที่แบบสนุกมาก ค่ะ เราก็จะมีคุณหนูเมลานี เราก็มีคุณทีซึ่งเป็นมือปืน รับจ้างจะมาฆ่าเขา
ใช่มาตามฆ่านางเอก
จะมีคุณ พี่ชาย
เมือง
พี่ชายที่ตามฆ่าน้องสาวตลอดเวลา แล้วเราก็จะมีคุณแก้วตาเพื่อนสาวที่ คว้าเอา คู่มั่นเพื่อนมาแต่งงานด้วย แล้วก็มีคุณปกป้องคู่มั่นที่ ก็พอเขาตายก็ไปคว้าเพื่อนเขามาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแบบตัวละครสี่ห้าตัวที่
ผลัดกันตายครับ
สนุกและเข้มข้นมากใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วจะมีการตายกันตลอดเวลาตายแล้วกลับมาตายแล้วกลับมา ไม่มีใครตายจริงสักทีสนุกมากค่ะเรื่องนี้
แฟนตาซีมากเลยครับพี่ชอต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฆาตกรรม
มีทุกอย่างเลยอ่ะมีทุกอย่างเลยค่ะแล้วจะถามว่าทำไมถึงเลือกตัวละครเหล่านี้ใช่ไหมคะ Yes ค่ะ
พี่เอสค่ะ
เรารู้สคริปต์กัน
มันเป็นเรื่องที่ที่ยากครับในการแบบคิด cast ครับ แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องเนี้ย ตัวละครสำคัญหลัก ๆ ก็จะมีอยู่ห้าตัวละครนี้แหละครับ แล้วก็ใช้เวลาสะสมนานมากเนาะถามว่า มันเป็นคำถามเดิมๆแล้วทำไมต้องเป็นห้าคนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับ แต่ว่าตัวที่เรา พูดถึงความยากดีกว่า rare item กว่าจะได้ก็คือคงคงเป็นคุณคนนี้ เพราะรู้สึกว่าคือตัวละครอย่างอย่างตัวเมทินีครับ
เมลานี
เมเออเมลานีอะครับ คือเขาต้องโคทั้งเรื่องแล้ว มันต้องใช้พลังในการแสดงแบบสูงมาก ซึ่งก็คิดว่าแพนเค้กน่าจะเห็นวิ่งเก่ง
อ่ะ
อันนี้วิ่งในฉาก
วิ่งในฉากในเรื่องก็ต้องวิ่งตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ แล้วก็โชคดีมากที่ได้ตัวละครแบบอื่นๆเข้ามา แล้วก็ คนสุดท้ายที่ได้นี่คนนี้ฮะ ครับ
จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย
จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวละครที่หาหายากมากๆ แล้วก็คิดว่าแบบเป็นตัวละครที่จะว่าลับก็ลับจะว่าไม่ลับก็ไม่ลับเพราะเราเฉลยแล้วนะครับ ส่วนอีกสามตัวละครนี้ต้องบอกว่า อันนี้ร่วมงานครั้งแรกนะคะ
ใช่ เรื่องนี้ไม่ตลกค่ะ
บอกเลยไม่ตลกนะคะ
เครียดเลยเหรอคะ
อย่านะอย่ามาตลกนะ
นี่ที่ผมเรื่องนี้เซ็กซี่เนาะ
เขาบอกไม่ตลก
ไม่ตลกเลยไม่ตลกเลย
keep character อยู่
แน่นอนครับแบบโก้โก้กับกอฟนี่ร่วมงานกันมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ว่า ฝีมือหรือการแสดงเป็นไงก็ก็ได้จับโก้มาพลิกบทบาทอะไรอีกครั้งหนึ่งพลิกเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไร
อ๋อ พูดปุ๊บ insert ต้องมา
ดูดูเป็นคนดี
แต่ว่าเราเป็นคนดีเลย
เล่นเล่นเป็นอะไรครับ
ไม่เป็นไรคะ
เล่นเป็นคนขายแว่น
ส่วน
เป็นหมอเป็นคุณหมอ ครับ
ส่วนผู้กำกับ
คนนี้เป็นคนดี
ผู้กำกับของอ๋อคนนี้เหรอคะคุณคุณไม้
ส่วนคนนี้
ครับ
ต้อง present ตัวเองครับ เป็นที่รักของของกองถ่าย
ครับผม
เป็นคนดีใช่ไหมครับ
เป็นคนดีครับเป็นคนดีเป็นคนดีแน่นอนครับ
เรื่องนี้มีใครเป็นคนดีด้วยเหรอครับ
น่าจะไม่มีเดี๋ยวต้องต้องไปติดตามนะครับส่วนแน่นอนผู้กำกับผมอ่าพี่หนุ่ยครับอ่าพี่หนุ่ยว่า
ถ้าเรื่อง dark dark ก็ต้องพี่หนุ่ยแหละ
งานถนัดเลยเหรอ
แล้วก็พอได้ครับ
หลังจากนี้ไปทำวายมาแป๊บหนึ่ง
มีมีอะไรน่าเครียดไหมคะ
ก็ น่าจะกังวลในเรื่องของ เอ่อมันเหมือนกับว่าพอเป็นแอคชั่นนะครับเหมือนกับว่าการถ่ายทำก็จะใช้เวลานะฮะแล้วก็ใช้แบบว่าอุปกรณ์อะไรเยอะอะไรเงี้ยฮะมันเหมือนมันน่าจะใช้เวลาและอย่างคือพอพอมันต้องถ่ายทำให้มีความเป็นแบบภาพยนตร์มากขึ้นอ่ะมันก็จะใช้แบบ อุปกรณ์เยอะใช้เวลาเยอะนักแสดงก็จะเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
นี่คือบอกไม่เป็นในใน
production ก็ก็คงต้องใส่เต็ม แต่อีกอย่างหนึงคือการเล่าเรื่องมากกว่า เกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ของ
คือไทม์ไลน์ของเวลามันจะย้อนไปย้อนมาย้อนย้อนมาอะไรอย่างเงี้ยฮะคือคือ มันเหมือนตัวตัวบทสนุกมาก แต่ว่ามันก็มีความที่จะต้องเคลียร์เรื่องความงงให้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 ได้ นะฮะเพราะว่าเพราะว่าพอไทม์ไลน์มันเปลี่ยนมาแสดงเขาต้องทำการบ้านเยอะแต่ว่าเขาต้องรู้ทั้งเรื่องเลยว่าเป็นยังไง นั่นคือพอรู้หมดปุ๊บเนี่ยเขาจะแยกว่าเออเวลานี้เป็นยังไงนะเวลานี้ต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยฮะซึ่งความชัดเจนตรงนี้มันต้องแบบ เกิดขึ้นมันเคลียร์ให้ชัดให้ได้ฮะ
ครับ
ต้องฆ่าต้องแกงต้องสารพัดหลายๆหลายๆอย่าง
พี่ชอตไม่เคยให้งานง่ายเลยค่ะ ขอบคุณพี่เอสพี่ชอตค่ะที่ให้โอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่พออ่านแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย มันมันมีความซับซ้อน มันมีความแฟนตาซี มันมีความดราม่ามันมันหลายอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็เป็น character ใหม่ ๆ ที่ที่น่าจะแตกต่างจากที่เคยได้ได้ทำมาเช่นกันค่ะ เรื่องนี้
พี่ชอตบอกว่าเราอึดมากเห็นจากผลงานที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ เราทำต้องทำได้ทุกอย่าง
ซึ่งเรื่องนี้เราก็จะอึดและถึกทน
เป็นการขู่ใช่ไหมคะ เตรียมเตรียมตัวและเตรียมใจค่ะแล้วก็เตรียมทำการบ้านด้วยแบบที่พี่หนุ่ยบอกเพราะว่าแค่แค่ตอนดูเรายังรู้สึกว่ามันมันมีความซับซ้อนมากแล้วเราต้องต้องเข้าใจในในแต่เรื่องต้องมีการเล่น เหมือนเล่นในช่วงเวลาเดิมอีกอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไม่งั้นเราจะสับสนก็เลยคิดว่าเป็นอีกหนึ่งงานยากแล้วก็ท้าทายมากค่ะ
เวลาจำ continue ตัวเองในแต่ละซีนถ้าต้องเล่นแบบว่าสามไทม์ไลน์ใน location เดียวกัน
เนี่ย
แต่ไม่เหมือนเหตุการณ์ไม่เหมือนกัน
ต้องจำ ตัวเองต่อไปด้วย
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ยากมาก
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องเลคเชอร์แล้วเราต้องเริ่มจดด้วยหลายอย่างมากซึ่งแพนว่ามันมันเป็น แนวใหม่มิติใหม่ที่แพนว่าจะเป็นกำไรของคนดูที่ได้ดูอะไรที่ที่เป็นภาพสวยๆแล้วก็บทที่ดีด้วยค่ะ
ได้ร่วมงานกับ
ใช่ได้ร่วมงานกับพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกท่านค่ะก็ดีใจพี่ก๊อฟเราเคยเจอกันมาแล้วแต่ว่า อีกสามท่านยังไม่เคยไม่เคยแต่ว่าเชื่อว่าในในบทบาทในเรื่องนี้น่าจะมีความน่าสนใจมีมีเสน่ห์ของตัวละครที่ทุกคนจะได้เห็นในมุมที่ต่างออกไปค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
จบเลยที่คนเดียว
เชิญเลยพี่บอยค่ะเชิญพี่บอยต่อ
จะพูดอะไรล่ะเนี่ย จะพูดอะไรล่ะทีเนี้ย
พูดดี
พูดไม่ดี ครับก็
ครั้งแรกกับ
ครับผมครั้งแรกกับทุกคนที่นี่เลยครับผมครับทั้งกับพี่ชอตพี่เอสด้วยพี่หนุ่ยนักแสดงทุกท่านเลยครับครั้งแรกของผมเลยครับ
มันมันเป็นยังไงแบบมันมีอะไรใหม่ๆมาขนาด
ก็ใหม่ครับความจริงแล้วเรื่องบทอ่ะมันก็ใหม่อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราได้ชมเนี่ยก็จะรู้เลยว่าบทมันมีความใหม่มากๆแล้วก็แบบมีความอินเตอร์มากๆเลยแล้วก็ด้วยพล็อตเรื่องอย่างที่พี่ชอตเล่ามันก็น่าสนใจอยู่แล้วตอนที่ได้อ่านแบบตัวเขาเรียกว่าอะไร
เรื่องย่อ
เรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความสนใจอยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ต้องไปเน้นเรื่องความรักอะไรขนาดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเส้นเรื่องที่แบบมันมีความแฟนซีเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ท้าทายด้วยนะเพราะอย่างที่ที่แพนบอกอะคือการทำการบ้านอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราทำแค่ของตัวเองแล้วต้องทำของทุกตัวละครแล้วเราความยากอีกอันหนึ่งผมเชื่อว่าทุกตัวละครต้องวิ่งมาในไทม์ไลน์เดียวกันด้วย
ก็บอกเขาไปสิคะว่ารับเล่นมาชอบตอนจบ
ความจริงก็ชอบหมดเลยครับชอบชอบชอบหมด
บอกสาวชอบตอนจบ
ความจริงคือมันก็จะมีเรื่องเราหักมุมหักมุมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับชอบแล้วก็เรื่อง continue ก็ยากหน่อยแต่ว่าเราก็มีผู้กำกับคอยคุมให้
เอาโยน
เอาโยน
เรื่องคืออะไรที่แบบต้องฟิตเยอะที่สุดในบอยในเรื่องนี้
ความจริงเราต้องทำการบ้านเยอะสุดครับสำคัญสุดทำการบ้านครับเพราะว่าไทม์ไลน์มันเยอะมากครับทุกคนต้องไปอยู่ในหลักช่วงเวลาของนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
ร่างทองจะได้มีโอกาสปรากฏในละครเรื่องนี้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่ออันนี้แต่ว่าต้องแล้วต้องแล้วแต่
แต่เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวไปวิดพื้นอยู่ตรงนั้นนะคะ
ฮะแต่ก็ฝากด้วยครับเรื่องนี้มันก็บทท้าทายมากทุกตัวละครเลยครับสำหรับผมก็รู้สึกว่าเป็นบทที่ดีมากที่แบบปล่อยปล่อยผ่านไปได้
ค่ะ
พี่กอล์ฟไหม
พี่กอล์ฟ
มาพี่กอล์ฟ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องนี้เป็นคนดีพี่กอล์ฟ
ก็ก็เป็นคน
ดีฝั่งในดีฝั่งใน
น่าน่าจะเร็ว น่าจะเร็วให้เห็นแล้ว แต่ว่าจะจะบอกว่า ในเมื่อทุกคนกดดันแต่ว่าผมเชื่อว่าทีมนี้พาพาทุกคนไปถึงจุดหมายแน่นอนครับ
เร็วอย่างมีเหตุมีผล
ใช่ครับ แล้วก็ เราเคยทำงานยากๆแบบนี้มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเชื่อในฝีมือเชื่อในผู้จัดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ นักแสดงแต่ละคน มากฝีมือทั้งนั้นเลยครับผม
เครียดไหมคะจะเครียดไหม
อะไรฮะ
เชื่อในตัวเองบ้าง
เชื่อแต่แต่ผมไม่เชื่อในตัวเองเลยนะ
ลองเชื่อในตัวเองสักนิดหนึ่ง
อะไรฮะ
ลองเชื่อในตัวเองสักนิดหนึ่ง
มั่นใจมากเลยครับ
เออ
ครับผม
เออมาแจ็คกี้กับคุณโก้ เรามาแบบมัดใหม่เลยใช่ไหมแจ็คกี้
นิ่งเลย
จะไม่มีมุกอะไรเลยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้
คือไม่ตลกไม่ตลก
จะไม่ตลกอะไรเลย
ปกติต้องมีมีมไง
เออ
ไม่ค่ะ
ไม่มีตลกเลยนะวันนี้
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่า ปกติก็สับสนในตัวเองอยู่แล้ว มาเจอบทก็บอกตรงว่า
สับสนมาก
สับสนมากค่ะ ยากมากค่ะ ยากแบบยากจริงๆ
ตั้งร้องไห้กับบทไปแล้วหรือยัง
ยังค่ะ ยังไม่ท้อค่ะ ยังยังสู้อยู่ค่ะ เพราะว่าเออเพิ่งเพิ่งได้อ่านบทครบไปแล้วก็ครบครบตามจำนวนที่ที่ได้มานะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ในการทำงานจริงน่าจะยากมาก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ยังไม่เคยทำงานแนวนี้มาก่อนเลยก็ หนูเปล่าค่ะ โอเค
อะไร
อ๋อ
ยังอยู่
เจ้าเวลามาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ เจ้าเวลามาแล้ว
กันที่ตรงนี้นะคะขอโทษที่วันนี้อาจจะไม่ตลกมากเพราะว่าบทมันเครียดนิดนึงนะคะขอโทษเจ้าเวลาด้วยนะคะว่าเออจะพยายามทำบทนี้ให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามค่ะ
เอาละ
เอาแล้วคุณก็พูดต่อเลยค่ะ
เดี๋ยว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 อยู่ด้วยกันก่อน ครับ
บทบทของเรานะที่บอกว่าเป็นหมอคุณหมอ
ใช่จริงๆก็ เป็นอะไรที่พลิกบทบาทแล้วก็มีความยากคือตื่นเต้นตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับทุกคนตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนที่ได้อ่านบทอ่านบทเมื่อคืนเนี่ยรวดเดียวจบเลยนะปกติผมหลังๆผมว่า อืมไม่ค่อยได้เจอบทที่แบบ พอเจอแล้วจะอยู่กับมันได้และอ่านแบบรวดเดียวเพราะมันน่าติดตามสนุกมาก คืออยากเป็นคนดูเลยครับตอนนี้จริงๆใช่ แต่ก็ยังอยากเล่นอยู่นะยังเล่น ยังเล่นอยู่ด้วยนะครับ
กำลังจะบอก
กำลังจะหาคนมาแทน ไม่อยาก
บอกว่าขอ
เชิญคุณดูเลยครับ
เล่นด้วยครับแล้วก็เป็นคนดูด้วยแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ประสบการณ์ได้ความรู้ที่ดีจากทุกๆคนที่อยู่รอบตัวผมตรงนี้เยอะแยะมากมายครับ
ช็อตเอสฝากโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับก็ สำหรับเป็นอีกเรื่องหนึ่งของ Change Original นะครับที่ ต้องบอกว่ามีการเตรียมงานกันมานานมากแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจกันมาสักระยะใหญ่ๆข้ามปีกันมาเลยนะครับแต่ว่ากว่าจะลงตัวมาได้ก็ก็ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้จริงๆสิ่งที่คนดูจะได้เห็นก็คงเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับในแนวของซีรีส์ในไทยนะครับที่มีเรื่องของมิติเวลามีเรื่องของไทม์ไลน์แถมยังมีความฆาตกรรมอำพรางหรือใดๆเส้นเรื่องความรักก็ยังมีอยู่นะครับค่อนข้างจะแบบว่า ครบเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ งานหนักงานยากแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ เหมือนยกระดับซีรีส์ของไทยขึ้นไปอีก step หนึ่งด้วยนะครับด้วยความยากของเรื่องที่ที่ว่ามานะครับก็ ก็คงต้องเหนื่อยกันทุกคน นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้คงได้ติดตามชมกันนะครับ ประมาณปลายปีนี้ครับผม
ปลายปีไหมปลายปี
ปลายปีนี้ครับปลายปีนี้
ใช่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปลายปีที่แล้วครับ ต้องย้อนเวลาต้องย้อนเวลา
ช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะก็ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่ชอบมากตั้งแต่ตอนที่อ่านหนังสือแล้วแล้วก็ชอบมากแล้วก็ทางคุณภาคินัยซึ่งเป็นนักเขียนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เคยพูดเอาไว้ว่าอยากเห็นเชนทำเรื่องนี้ ก็น่าเสียดายที่แบบคุณภาคินัยไม่ได้อยู่ดูนะคะแต่ก็จะตั้งใจทำให้ให้เต็มที่เหมือนที่คุยกันไว้แล้วก็ ต้องบอกว่าเหมือนที่หลายๆคนพูดนะคะมันเป็นเรื่องยากมากจริงไม่อยากจะพูดว่ามันน่าจะยาก อยู่ในขั้นที่สุดเรื่องหนึ่งของของงานที่พวกเราเคยทำมาเลยทีเดียวมันถึงได้เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องใช้เวลามันนานมาก เป็นปีๆในการที่เราจะค่อยๆคิดกับเรื่องนี้ ค่อยๆแกะ รอยบทว่าทำยังไงที่จะทำให้เอ่อไม่ดูสับสนแล้วก็เข้าใจยากเกินไปแล้วก็สนุก มากๆเหมือนอย่างที่แฟนนิยายก็ติดตามและชอบ ในการหา casting ตัวละครอะไรต่างๆนานาดูแบบเราก็ค่อนข้างแบบต้องบอกว่าเป็นงานยากทุกขั้นตอนแล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเดินหน้ากันต่อไปนะคะทุกคนก็พร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวปลายปีคงได้รู้กันค่ะ <laughs> ว่างานท้าทายเช่นนี้เราจะทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.